ที่หนูชิมไปแล้วข้าวมันไก่อร่อยมาก
อ่าแบบ signature เลยนะ signature เลยก็เย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟแล้วก็ข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่นึ่งแล้วก็นี่เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ข้าวหมกไก่
ข้าวหมกไก่
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฟ้าจะพาทุกคนไปทานอาหารเจอร่อยอร่อยกันอีกแล้วนะคะ อยู่แถวตลาดบางใหญ่ค่ะ ตอนนี้ฟ้าอยู่ที่สวนจตุจักรนะคะ เราจะเดินทางกันด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินนั่นเอง เริ่มจากที่สวนจตุจักรเลยค่ะ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยค่ะ
Next station ตลาดบางใหญ่
ถึงแล้วค่ะทุกคน นี่บรรยากาศหน้าร้านนะคะ หน้าร้านก็จะโล่งๆโปร่งๆนะคะ ร้านน่ารักมากเลย เดี๋ยวเราไปข้างในกันค่ะ ค่ะ อันนี้น้ำยากะทิ
ขนมจีนน้ำยาใต้อันนี้แกงส้ม
อ๋อน้ำยาใต้ นี่แกงส้มนะคะ
ค่ะ มะระผักกาดดอง
ค่ะ หมู โอ้ เหมือนมากเลย นี่ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่อร่อยมาก น้ำจิ้มแบบเข้มข้นมาก อร่อย กลมกล่อมมากเลย มาที่ต้องสั่งข้าวมันไก่ น้ำจิ้มอร่อยมาก ให้เยอะด้วยนะคะ หมดจานแล้ว อร่อย อร่อยมาก แซ่บ ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ แต่เขาไม่ทำเป็นหลอดๆ ทรงเครื่อง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่เป็นเจ้าของร้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะชื่ออ้นจ้า
พี่ชื่ออ้นนะคะ เปิดร้านที่ไหนมาบ้างคะ
เปิดมาหลายที่ค่ะประมาณปีสองห้าสี่แปดอ่ะ
ข้างหน้าใช่ไหมคะทำไมถึงย้ายมาที่นี่
ใช่ค่ะ อันนี้พอดีรับรองรับลูกค้าเยอะขึ้นค่ะลูกค้าเดี๋ยวนี้ทานเจเยอะขึ้นนะคะค่ะ
อ๋อ อ๋อ ดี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  ที่นี่เปิดมานานหรือยังย้ายมาที่นี่ได้
เพิ่งเปิดได้สิบหกพฤศจิกายนนี้เองค่ะได้ประมาณสองอาทิตย์ได้มั้งค่ะ
ค่ะ ช่วยบอกสถานที่ได้ไหมคะว่าร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เอ่ อตรงข้ามตลาดตรงข้ามเซ็นทรัลเวสเกตอะค่ะลึกเข้ามาประมาณห้าร้อยเมตรอยู่ซอยสิบแปดบางใหญ่ซีตี้ซอยสิบแปดนะคะแล้วก็เปิดประมาณเก้าโมงปิดหกโมงเย็น
ค่ะมีเบอร์โทรศัพท์ไหมคะ
ค่ะ เบอร์ก็ศูนย์หกหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดห้าสองเก้าเก้า
ค่ะ ค่ะ พี่ทานเจด้วยใช่ไหมคะ
ทานเจตลอดชีวิตเลยค่ะ
ค่ะ พี่ทานเจมานานหรือยังคะ
ทานตั้งแต่ปี ปีสามเก้าอะค่ะสามเก้า
ครอบครัวทานเจทั้งครอบครัวเหรอ
ทานเจค่ะแม่ก็ทานเจค่ะ
ปีสามเก้านี่คือพี่เกิดในครอบครัวที่เขาทานเจอยู่แล้ว
ไม่ใช่ค่ะไปปฏิบัติธรรมมาค่ะแล้วก็เอ่อฟังปฏิฟังธรรมะเยอะๆแล้วก็ เข้าใจในธรรมะเนาะก็เลยอยากกินเจแล้วก็พอเราเข้าใจในตรงนี้เราก็อยากเปิดร้านอาหารค่ะ
อ๋อ เพื่อส่งเสริมให้คนมาทานเจอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ค่อยป่วยนะคะไม่ค่อยป่วยนิดๆหน่อยๆก็เป็นหวัดแค่นี้เองสุขภาพแข็งแรงดี
ไม่ค่อย ค่ะ อยากให้พี่เชิญชวนคนมากินเจ หรือว่าไม่ทานเนื้อสัตว์เยอะๆอะ
อ๋อ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ที่เขาอะค่ะ เพราะว่าถ้าเขาเห็นว่าอาหารเจยุคเนี้ยเป็นยุคที่เขาเรียกว่ายุคที่มันต้องต้องหันมากินเพื่อสุขภาพกันแล้วอะค่ะ เพราะยุคนี้มันภัยพิบัติก็เยอะอะไรก็เยอะนะคะ ต้องหันมาหันมากินเจแล้วค่ะ
พี่แนะนำเมนูที่นี่หน่อยค่ะ ที่แบบอร่อยอร่อยแล้วลูกค้ามาสั่งบ่อยๆ แต่เมื่อกี้หนูชิมไปแล้วข้าวมันไก่อร่อยมาก
อ่าแบบ signature เลยนะ signature เลยก็เย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟแล้วก็ข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่นึ่งแล้วก็นี่เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ข้าวหมกไก่
ข้าวหมกไก่นะคะ
อ่า
ในแต่ละวันเมนูหลักๆจะมีอะไรบ้างคะ
แล้วก็ หมูเยอะมากค่ะเมนูเยอะมากตามสั่งก็มีค่ะ
อ๋อตามสั่งก็มี
ตามสั่งก็มีหอยทอดผัดไทยผัดซีอิ๊วราดหน้าพวกเนี้ยค่ะแล้วก็ ที่สำคัญก็มีอาหารพวกอาหารญี่ปุ่นเนาะแล้วก็พวกมีพวกสเต็กอย่างเงี้ย
หนูเห็นมีอยู่สามคนทำไหวเหรอคะ
ทำไหวค่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ